โอเค ตอนนี้นะครับหลังจากลงจากเขาใหญ่นะครับ เราก็เดินทางมาประมาณ50 นาทีนะครับ ถึงที่พักของเรานะคือบ้านไร่อิงฟ้านะครับ ที่เราพาทีมงานมาพักกันนะ เราจะพามาดูโซนนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ ที่พนักงานได้เตรียม ของอาหารนะครับ ได้ทำอาหารร่วมกันนะครับ มีน้ำมีอะไรเตรียมกันเข้ามานะ มีอาหาร ที่ทำสุกที่นี่ได้เลยนะครับ และด้านโซนนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นสไลเดอร์นะครับ สไลเดอร์ จะเรียกว่าสูงกี่เมตรดีอะ สูงกี่เมตร4 1 4 2 8 4 32ผมว่ามา 12 เมตรนะครับ แล้วนี้ก็เป็น ทางขึ้นบันไดที่พักนะครับ ด้านซ้าย ที่พักด้านขวานะครับนี่ครับบ้านไร่อิงฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นโซน น้ำให้เด็กๆนะครับ ได้เล่น น้ำกัน มีมวยทะเลด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนู้นผมมาพักแล้วนะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง ที่พักมีคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันนิดนึงนะอันนี้ก็เตรียมทำกิจกรรมเล่นเกมกันนะครับ เฮ้ยมืดอ่ะ มีโซนนี้จะเป็นโซนใหม่นะ ปีที่แล้วผมพักโซนนู้น ปีนี้เพิ่งสร้างโซนนี้นะครับ อันนี้ห้องนอน ก็โอเคอยู่นะ เตียง2ชั้นเนาะ ห้องใครวะ นะครับ ประมาณนี้ที่พักอันนี้1 2 3 4 ห้องเลยนะโอ้ สไลเดอร์นะครับ ลงมาไปขึ้นสไลเดอร์ให้ดูหน่อยสิลูก ขึ้นให้ดูหน่อย